นะก็ฝากไปยังพี่น้องสื่อมวลชนนักข่าวทั้งหลายในฐานะเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยอย่านำเสนอข่าวพวกคนสีเทา นะ บางคนเนี่ยคนสีเทาบางคนนี่โอ้โห เอะอะโวยวาย ไปโรงพักไปเคาะประตูบ้างละ นะตะโกนต่อหน้ารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบ้างละ เฮ้ยเฮ้ยกูอยู่นี่โอ้โห นะครับ ต่อหน้าสื่อมวลชนจำนวนมาก ที่โรงพักแห่งหนึ่งนะครับ ขณะที่ นะคุณชูวิทย์กำลังแจ้งความกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ไปยืนตะโกนนะเสียงดังเฮ้ยกูอยู่นี่ ต่อหน้านักข่าว นะ นะสังคมตั้งคำถามว่าพฤติกรรมของคนสีเทาต่างๆที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องบ่อนการพนันเนี่ยคนเหล่านี้ทำไมท่านนายกพลเอกประยุทธ์ ทำไมท่านผบตรท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังปล่อยให้คนเหล่านี้ แสดงอาการ ฮึกเหิม เมื่อวานนี้ผมดูข่าวรายการคุณสรยุทธ์บอกว่าโอ้โห คนที่ไปเคาะกระจกขณะที่คุณชูวิทย์ กำลังแจ้งความอยู่นั้นนะแล้วก็ตะโกนว่าเฮ้ยกูอยู่นี่สรยุทธ์บอกว่าเขาใหญ่จริงๆนะครับเขาใหญ่จริงๆครับ พี่น้องครับ นะใหญ่จริงๆขนาดในโรงพักรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำลังรับแจ้งความอยู่นะครับมีคนคนหนึ่งไปเคาะนะฮะ แล้วก็บอกว่ากูอยู่นี่เฮ้ย ใหญ่จริงๆครับพี่น้องประชาชนครับสรยุทธ์ยังพูดแบบนั้น ผมเห็นด้วยนะครับ คนแบบนี้ เอ่อยังสามารถอยู่ในสังคมได้ออกทีวีทุกช่อง นะครับนี่คือสิ่งเหล่านี้นะครับก็อย่าไปสนับสนุนนะครับ อย่าไปเกรงกลัวคนเหล่านี้ข่มขู่ ใช้สายตามองข่มขู่อะไรต่างๆนะอย่าไปกลัว นะครับแบบที่คุณชูวิทย์พูดนะครับอย่ากลัวคนเหล่านี้ นะอย่ากลัวคุณชูวิทย์บอกว่าจะเกาะติดหลังมันไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะไปเกาะติดหลังใครก็ไม่รู้ก็ดูกันต่อไปมันจะไปที่ไหน ไปบ่อนไหนชูวิทย์จะตามไปอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง ทำเลยครับคุณชูวิทย์ครับอะไรล่ะครับที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติทำอย่าไปเกรงกลัวคนสีเทาพี่น้องครับ พี่น้องเห็นด้วยกลับกับผมไหมครับ นะเออบางคนบอกผบตรยังกลัวมันจริงหรือเปล่าครับผบตรเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่มีบ่อนในประเทศไทย ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งจริงไหมครับก็ไม่รู้นะครับ ก็ผบตรก็รับผิดชอบเอาเอง นะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าใน ในในกรุงเทพไม่มีบ่อนก็แล้วแต่คุณ นะคุณอยากจะพูดอะไรก็เรื่องของคุณไป พี่น้องประชาชนเขาก็ตัดสินคุณไปแล้วอะนะยิ่งผบตรคนปัจจุบันเนี่ยคุณอยู่ในตำแหน่งแค่ปีเดียว นะคุณเข้ามาแล้วคุณก็ต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนก็แค่นั้นผมก็ไม่รู้หรอก ว่าทำไมคุณพูดแบบนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุณบอกว่าตั้งแต่คุณรับเข้าตำแหน่งไม่มีบ่อนการพนันก็ก็แล้วแต่คุณ แล้วนะก็แล้วแต่ละที่รองผบตรไปจับนะ นะครับไม่ว่าจะเป็นยานาวาคนจีนสุทธิสารห้วยขวางต่างๆเยอะแยะมากมาย บ้านผมอยู่ท้องที่สน.พหลโยธินใกล้ๆกับสน.สุทธิสาร ผมก็รู้ว่ามันมีบ่อน แล้วก็รู้มานานแล้ว และเพื่อนผมก็รู้ว่ามีบ่อนนะ นะ ศิระเจนจาคะเพื่อนรักผมเนี่ยบอกนะครับท้องที่สุทธิสารมีบ่อนการพนัน เมื่อเจ็ดวันที่ผ่านมาศิระเจนจาคะก็ไปร้องที่ผู้กำกับสน.สุทธิสารปิดบ่อนการพนันไปเจ็ดวันแล้ว นะเนี่ยศิระเจนจาคะโทรมาบอกผม ไม่เชื่อก็ลองไปถามดูสิครับว่าผู้กำกับสน.สุทธิสารว่านายศิระได้ไปร้องให้ปิดบ่อนการพนัน จริงหรือไม่เออนะ นะครับศิระบอกปิดไปเจ็ดวัน หลังจากนั้นก็เปิดเหมือนปกติ นะครับจริงหรือเปล่าไม่รู้อ่ะศิระเขาเล่าให้ผมฟังผมก็ไม่กล้ายืนยันหรอก นะเออนะศิระเจนจาคะเขาบอกผมเพื่อนผม นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าบ่อนการพนันก็เต็มไปหมด นะศิระยังเล่าให้ฟังว่าบ่อนการพนันเหล่านี้ไม่ว่าคนไทยคนจีนเนี่ยมันมีการนำส่งเงิน ไปให้กับนักการเมืองบางคน นะครับนะศิระเล่าให้ผมฟังนะแต่ผมเชื่อข้อมูลศิระนะเพราะว่าศิระเนี่ยเขาคลุกคลีกับคนในวงการพวกนี้แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มา แอคอาร์ตออกทีวี นะปกป้องเจ้าของบ่อนการพนันอะไรต่างๆเหล่านั้น นะศิระเล่าให้ผมฟังบอกว่าพี่เด บ่อนการพนันเนี่ยในกรุงเทพมันมีเยอะแยะมากมายเขาบอกนะ นะให้ผมพาไปเดินก็ได้นะครับไม่ต้องเดือดร้อนชูวิทย์ก็ศิระบอกยินดีเลยนะครับมันเยอะแยะ มันมีการส่งสวยขึ้นไปถึงนักการเมืองบางคน นะบางคนก็เคยเป็นรัฐมนตรี ซึ่งศิระ เขาก็เล่าให้ผมฟัง แต่ผมก็คงจะไม่ไปพาดพิงใส่ร้ายใครนะครับอดีตรัฐมนตรีคนไหนอะไรต่างๆนั้นก็รอวันจันทร์ รอวันจันทร์นี้บิ๊กโจ๊กเขาจะแถลงข่าว นะเรื่องการออกหมายจับ นะผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการบ่อนการพนันยาเสพติดสวมบัตรประชาชนฟอกเงินในวันจันทร์นี้ จุกรู จุกรูจุกรูแหมต้องจกรูนะครับ ถ้าไม่จกรูเดี๋ยวผู้สื่อข่าวเขาก็จะบอกว่าไม่ใช่อาจารย์เดชาตัวจริง จุกรูนะครับ เพราะฉะนั้นครับวันจันทร์เราจะได้รู้นะครับว่า แผนผังของขบวนการธุรกิจคนจีนสีเทาสวมบัตรประชาชนบ่อนการพนันส่วยรายเดือน นักการเมือง แล้วก็อะไรฟอกเงิน ใครเกี่ยวข้องมากวันจันทร์ก็มีเป็นแผงเลย นะครับแต่ผมอยากจะฝากนะครับฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติฝากท่านนายกฝากรัฐมนตรีมหาดไทยดูแลพวกสีเทา อย่าให้พวกดูแลบ่อนเนี่ยมาออกทีวีทุกวัน อย่าให้พวกมาเฟียมาออกทีวีบ่อยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าให้เขามาข่มขู่ชูวิทย์ นะ นะครับอย่ามาให้ข่มขู่ชูวิทย์เพราะชูวิทย์เนี่ยเป็นคนที่มีประโยชน์กับประเทศชาติ นะครับนะผม ติดตามเฮียชูมาเป็นเวลานาน นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียชูในการทำคุณงามความดี แฉมาทุกวันครับไม่ต้องกลัวตายแล้วครับเฮียชูก็อายุหกสิบกว่าแล้ว รู้สึกว่าจะหกสิบสอง สิบสามหรือหกสิบห้าอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจอย่าไปกลัวตายเราเกินหกสิบผมเนี่ยห้าสิบเก้าแล้ว ก็ไม่ได้กลัวตายกลัวอะไรนะครับอยู่มาจนถึงวันนี้ก็มีกำไรอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวพวกมาเฟียเจ้าของบ่อน คนรับจ้างเคลียร์บ่อนการพนัน คนอยู่เบื้องหลังโฆษก ทุนจีนสีเทาอย่าไปกลัวครับ อย่ากลัวนะครับผมก็ไม่ได้กลัว ผมก็มี back พอสมควรน่ะ นะเอ่อมีทั้ง Black Label มีทั้งไวน์มีอะไรหมด นะครับชุกรูชุกรูอย่ากลัวครับ ใครมีหลักฐานอะไรก็ส่งมาคุณชูวิทย์บอกว่าถ้าใครมีหลักฐาน พวกรับจ้างเคลียร์บ่อนเก็บส่วยบ่อนต่างๆครับให้หนึ่งแสน นะส่งให้ชูวิทย์ส่งให้ผมก็ได้ส่งให้ชูวิทย์ก็ได้ส่งให้ใครก็ได้ที่สามารถจะ ดำเนินคดีกับคนเหล่านี้ได้ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของของบ่อนการพนัน นะแล้วก็ขอให้จับจริงๆจังครับออกข่าวใหญ่จับ ทัวร์ศูนย์เหรียญ บ่อนการพนันยาเสพติด อย่าให้มันเงียบนะ ไม่ใช่เป็นข่าวแป๊บๆเลิก หลังจากนั้นก็ไปงุบงิบคุยกัน นะครับและก็เปิดเหมือนเดิมก็อย่างในต่างจังหวัดทางภาคสองเนี่ย ผมไม่รู้จังหวัดอะไรที่เป็นข่าว ที่ตำรวจเอาหมายศาลพัทยาไป อันนั้นก็พูดง่าย ขนาดมีข่าวขนาดนี้คนจีนสีเทายังกล้าเปิดบ่อนใหม่ โชคดีที่ตำรวจไปขอออกหมายค้น นะเจอโต๊ะก็ยังดีนะดีกว่าเข้าไปแล้วไม่เจออะไรเลย หลายๆคนเนี่ยก็เหยียดหยามตำรวจบางโรงพักบางคน มีบ่อนการพนันในพื้นที่พอไปตรวจปุ๊บไปช้ากว่า ไม่เจอหลักฐานเจอแต่ห้องว่างเปล่า งานนี้ศาลพัทยาออกหมายจับตำรวจไปยังเจอโต๊ะก็ยังดีครับ นะ อย่าให้คนเขาเหยียดหยามตำรวจท้องที่ที่มีการร้องเรียนบ่อนการพนัน แล้วตำรวจไปไม่ทัน อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่น่าเหยียดหยามมาก คนเหล่านี้ไม่สมควรเป็นตำรวจ มีหลายคนบอกว่า มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่า ผู้กำกับโรงพัก ทำเลทองดังๆทั้งหลายโรงพักดังๆเนี่ยเขาบอกว่าคนเหล่านี้ต้องพึ่งพาเงินจากบ่อนการพนันใช่หรือไม่ ถ้าไม่มีเงินจากบ่อนการพนันก็ไม่สามารถ รักษาตำแหน่งผู้กำกับทำเลทองใช่หรือไม่นี่คนตั้งคำถามนะแต่ก็ผมไม่รู้ว่าโรงพักไหนจะตอบ เขาว่ากันอย่างนั้น นะทุกวันนี้ผู้กำกับต้องกินต้องใช้บางคนยศแค่ผู้กำกับโรงพักสำคัญสำคัญขับรถราคาแพงบ้านราคาแพงธุรกิจมากมายส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ ตีกอล์ฟเป็นประจำ ทุกสัปดาห์ นะครับมีธุรกิจมากมายมีเงินปล่อยเงินกู้ นะบางคนมีเงินเป็นหลักร้อยล้านพันล้าน หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าผู้กำกับเหล่านี้ไปเอาเงินเอาทองมาจากไหนเงินเดือนผู้กำกับไม่น่าถึงแสนนะ ห้าหกหมื่นบาทได้มั้ง และก็หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการวิ่งเต้นมาอยู่เป็นผู้กำกับสน.ทำเลทองมีสวยมีอะไรต่างๆเนี่ยต้องวิ่งเต้นต้องเอาเงินผิดกฎหมายมาซื้อขายตำแหน่งหรือไม่ นะครับ ต้องเอาเงินมาซื้อขายตำแหน่งหรือไม่ เนี่ยเขาตั้งคำถามอ่ะแต่ก็ไม่มีใครตอบ